สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาหาอาจารย์นะครับ เห็นบอกว่า ต้องใช้เหรียญอะไรนะเก้ากา
เก้ากา
เหรียญเก้ากานะครับ วันนี้นะครับ เพื่อที่จะขอเลขแม่นมากนะเขาบอกว่าแกบอกว่าแม่นนะครับแล้วก็แม่นมาทุกงวดนะครับ
ครับ
อาจารย์
อาจารย์รถตู้
รถตู้นะครับ หลาย ๆ คนก็คงจะเคยได้ยินว่า อ่าคุณประวัติที่ได้เลขของอาจารย์รถตู้มาจากไหนนี่แหละครับ วันนี้นะครับผมมาหา แล้วก็วันนี้จะมาลองดูว่า เราลงเลขของ เหรียญเก้ากาเขาเรียกว่าเหรียญโบราณเนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญเก้ากานะครับ ก็เขาเรียกเบี้ย
เบียร์เก้ากาเงินเงินพดด้วง
เบี้ยเก้ากานะครับ เป็นเงินพดด้วงนะครับของสมัยโบราณนะเป็นเงินเก่าโบราณนะครับ
เงินเก่าโบราณ
จะหายากนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนที่จะมีตำรับตำราเกี่ยวกับด้านศาสตร์ด้านนี้นะครับ หาน้อยนะครับ หาน้อยเพราะว่าเหรียญหายากแล้วก็หาน้อยคนที่จะมาลงเหรียญแบบนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอพึ่งบุญพึ่งบารมีนะครับ ของทุกๆ คนของ เอฟ ซี ทุกคนนะที่ติดตามชมช่อง Pnewssurin Thailand นะครับของวันนี้ขอบารมีของเหรียญ เก้ากานะครับ ก็ขอให้ท่าน อาจารย์นะครับรถตู้ให้ออกมาแบบสามตัวเลย เอาแบบสามตัวเน้นๆ แดงๆไปเลยอ่านะครับ วันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์รถตู้นะครับ จัดการขอเลขให้กับ เอฟ ซี ทางช่อง Pnewssurin Thailand ด้วยครับปากกันครับ ใหญ่เนาะอาจารย์ ได้แล้ว
ศูนย์หก
อืม
ศูนย์หกเลย บนอย่างนี้บนนี้ขึ้นเป็นศูนย์หก
ฮะ
เป็นศูนย์หก
เป็นเลขศูนย์หก
เป็นเลขศูนย์หกเลยตัวเดียวเลยเนี่ยข้างล่าง ไอ้เลขบนออกหนึ่งหกข้างล่างออกศูนย์หก
ข้างบนว่าอะไรนะ
ข้างบนหกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
ไอ้งวดก่อนเนี่ยไอ้ขันน้ำมนต์แรกเนี่ย
ขันน้ำมนต์ทำครั้งแรก
อ่า ครั้งแรกเป็นหกหนึ่งหก
อืม
แล้วนี่เป็นศูนย์หก
อันนี้มั่นใจที่ศูนย์หก
ใช่พอมั่นใจว่าสองศูนย์หกได้แล้วเนี่ยเนี่ย
สองศูนย์หก
เออเป็นตัวล่างนะ
อืม
นะ พอเขามาแบบแปลกๆมากเลยเพราะตอนแรกอะศูนย์มันไม่สวยไง
ตอนแรกทำเป็นทำมามันไม่สวยใช่ไหม
ไม่สวยใช่ไหมไม่สวยเลย
มันไม่สวยเลย
เท่ากับเลขเลขขันน้ำมนต์เราอะเข้าแล้วอันนี้ก็ตัวเดียวตัวเดิมนะเนี่ย
อืม
ตัวเดิมที่เราเห็น
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ความมั่นใจมีสูงแค่ไหนอาจารย์
สูงเลยแหละ ไม่เราเก้าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะเนาะไม่ต้องเอาเยอะ
อืมต้องเอาเยอะเก้าสิบเก้า
สรุปแล้ว อ่า
เออ
สามตัวอะไรอาจารย์
เนี่ยสามตัวสองศูนย์หกเผื่อนะเผื่อลองไว้เนาะเผื่อเผื่อ
สองสองศูนย์หก
ใช่เนี่ยเผื่อเป็นเลขสองตัวเนี้ยเนี่ย
อืมอ่าเดี๋ยวให้อาจารย์จดให้สักหน่อย เดี๋ยวให้เขียนให้ นี่
สองศูนย์หกเลขล่างอะไรอาจารย์
อยู่เด็กแก
นี่แหละศูนย์หกนี่แหละสอง
โหเลขล่างศูนย์หกเนาะ
ตั้ง
ตัวนี้ตัดศูนย์หกเลยเนี่ยสองศูนย์สองศูนย์กับศูนย์หกในตัวล่าง ไอ้ข้างบนน่ะเป็นหกหนึ่งหกอ่ะ
อืม หกหนึ่งหก
ใช่
สองศูนย์หกว่างั้น
ใช่
หกหนึ่งหกกับสองศูนย์หก
ใช่
แต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกนี่คิดว่า
ศูนย์หกก็แน่นอนนะ
ก็สวยนะ
ใช่ศูนย์หกสวยอยู่แล้วนะสวยออกมา
เนาะ อืมศูนย์หกสวยสองสองศูนย์หก
ศูนย์หกตัวกลม ใช่
เอา
อืม
วันนี้ตั้งใจมาทำเลขให้กับ เอฟ ซี ทาง Pnewssurin Thailand ขับรถตู้มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร
เติมน้ำมันมา สองพัน นะมาเอาค่าครูสามร้อย
อันนี้อาจารย์เขียนให้เออเขียนให้ลูกศิษย์เลยเออ
เอา ตั้งใจนะครับขอให้เข้านะครับขอให้เข้าเนาะนะครับขอให้เข้าเพราะ ปกติก็ เข้าตลอดอยู่แล้วนะครับมาดูว่างวดนี้นะครับอาจารย์
ข้างบนเนาะหกหกไว้เนาะ
อืม นะหก หนึ่งหก
แล้วก็นี่ก็สองศูนย์หกไว้
สองศูนย์หกอ่ะสองตัว
แล้วลอง
สองตัวมีอะไรบ้างหกหนึ่ง
แค่นี้แหละ
อ๋อเอาแค่นี้ไปตัดเลยใช่ไหม
อืม อืม
ตัดแล้วตัดสองตัวอาจารย์
จากสองตัว ก็มี ศูนย์หกตัวเดียวเนาะก็หนึ่งหก
ศูนย์หก หนึ่งหก
แล้วก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าอ่ะนี่
แค่นี้แหละ
นี่ตัดสองตัวตัดสองตัวประมาณนี้
ใช่ ใช่
เอาเขียนวันที่ให้ผมด้วยเดี๋ยวเขาจะว่าผมอีก
อ๋อ สิบหก
<laughs> เอาเลขไม่บอกวันที่
อืม
นะบางทีต้องดูด้วยครับหน้าปกบางทีก็จะขึ้นให้หน้าปกนะครับหน้าปกบางทีก็ อ่าเขียนให้นะครับเขียนให้นะครับนี่นะอ่ะ นี่ ประมาณนี้อันนี้ นี่นะครับก็มีหกหนึ่งหก สองศูนย์หกแล้วก็ตัวรองไว้นะครับตัวรองไว้ก็ หกหนึ่งเก้านะครับอ่ะถ้าสองตัวก็จะเป็น หนึ่งหก ศูนย์หก หนึ่งเก้า
วงกลมให้หน่อยอาจารย์
หกหก เก้าเก้า ตัวเน้นๆก็จะมีหนึ่งหกแน่นอนนะครับกับตัวรองก็สองหกนะครับหนึ่งหกสองหกหนึ่งเก้าประมาณนี้นะครับ
เรา เน้น
อ่ะนะครับอันนี้ มั่นใจอีหลีติเนาะ
ใจศูนย์หกกับหนึ่งหกนี่แหละ
มั่นใจ มั่นใจมาก
ศูนย์หกหนึ่งหก
ตัวหนึ่ง
มั่นใจ
นี่
มั่นใจศูนย์หกกับหนึ่งหกมันมาอยู่แล้วแหละยังไงก็มาตัวนี้
นะครับ มาทำ
ครับ
มา
มาทำ
สองศูนย์หก
แน่นอน
ทำเลขโบราณนะเป็นสูตรโบราณ นำเงินเก้ากา
สวยด้วยสวยด้วย
หรือเงินพดด้วงเนาะนะครับเงินพดด้วงนะครับวันนี้นะครับก็มาทำนะครับ เลขได้ประมาณนี้นะงวดที่แล้วนะใครเคยติดตามนะ
ครับ
ก็น่าจะรู้นะอาจารย์รถตู้เนี่ย
ครับ
เยอะเยอะถ้าถ้าคันแดงเยอะๆเลยนะ
อ่า
จะจะมีคนดูเยอะ
อืม อืม
อ่าอ่านะครับมาติดตามดูว่า เลขจะมาแบบนี้ไหมนะจะมาแบบนี้ไหมนะครับอ่ะกับอาจารย์ รถตู้นะครับรถตู้ตอนแรกวันนมรถตู้ตอนนี้ต้องเรียกอาจารย์รถ
อาจารย์ลูกตู้แล้ว
เพราะนมไม่ได้แล้วนะครับ ผมแกขาวทั้งหมดเลยนะ อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อาจารย์เนาะวันนี้ก็จะกลับบ้านตอนไหนนี่ จะกลับกรุงเทพวันไหน
กับ กรุงเทพพรุ่งนี้ตอนเย็นบางทีก็ไปดูอาจารย์นั้นก่อน
อืม อืม
อาจารย์ปูเทพจะลงพรุ่งนี้เขานัดอยู่แต่เราไม่บอกเลขเรา
อืม อืม อ่า
เขาเอาไปหลายงวดแล้ว
อืม
อืมถ้าเอาไปเลยก็ก็
<laughs> ก็เอาไปหลายงวดแล้ว
อ่ะ ก็รอดูพรุ่งนี้เนาะรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับอ่ะพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางกลับกรุงเทพหรือยังไงนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่
เราใช่
อืม
ขับรถตั้งใจขับรถตู้นะมาแบ่งปันนะครับนัดกันหลายงวดแล้ว
อืม
งวดนี้ก็ได้เจอหน้านะครับ ปกติก็ไม่ต้อง ไม่ต้องลงก็ได้เพราะท่านจะลงที่กรุงเทพแล้วก็ส่งเลขมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่อยากเห็นตัวจริง
ครับ
นะวันนี้ก็ได้เห็นตัวจริงแล้วนะครับอ่ะก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับกับแบ่งปันตัวเลขวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ